ต่อใบขับขี่ของคนต่างชาติ ปี 2566 บ่ต้องจองคิว ง่ายภายในมื้อเดียวพี่น้อง สบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้พ่อบ้านสิพาท่านผู้ชมมาต่อใบขับขี่เนาะ มาแนะนำเป็นความรู้เนาะพี่น้อง สำหรับคนต่างชาติเด้อพี่น้อง สำหรับคนบ่แม่นคนไทยเนาะ เฮามาต่อใบขับขี่เอง โดยบ่แม่นคนไทย เฮาเป็นคนต่างชาติเนาะ เฮาต้องเตรียมเอกสารหยังแหน่เนาะ ก่อนไปชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องพ่อบ้านเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ไปพี่น้องไปติดตามเบิ่งนำกันเลยว่ามีเอกสารหยังแหน่เนาะ เอกสารที่เฮาก็ต้องเตรียม เฮาก็มีใบขับขี่เก่าตัวจริง พร้อมกับสำเนาพาสปอร์ต พาสปอร์ตต้องเป็นพาสปอร์ตมีวีซ่า บัตรแรงงานเนาะพี่น้อง แล้วก็ใบรับรองที่อยู่จากสถานทูต จากสถานทูตหรือจาก ตม. ก็ได้พี่น้อง แล้วก็ใบรับรองแพทย์เนาะพี่น้อง เฮาก็เดินเข้ามาแล้วก็ยื่นให้พนักงานเลย เดี๋ยวเฮาก็สิไปอบรม ถ้าผู้ใดบ่ได้อบรมออนไลน์ เฮาก็มาอบรมอยู่กรมขนส่งเลยพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็รอถ่ายรูป แล้วก็เสียค่าธรรมเนียม รับใบขับขี่ได้เลยเนาะพี่น้อง บ่ยากพี่น้อง ภายในมื้อเดียวจบเลย บ่กี่ชั่วโมงเนาะ สำหรับคนต่างชาติเนาะ ในปี 2566 เนาะพี่น้อง ล่าสุดเลยตอนนี้ เด้ มาฮอดแล้วพี่น้อง กรมขนส่งพื้นที่เขต 3 เนาะ เดี๋ยวบัดนี้เฮาสิเข้าไปข้างในเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสอบถามพนักงานก่อนเนาะ พนักงาน โอเคพี่น้อง บัดนี้เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อน นี่เนาะพี่น้อง มานี่เฮาก็สิบ่ได้ถ่ายเนาะข้างในเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง นี่ได้มาแล้วใบขับขี่ นี่เนาะ แล้วไปแล้ว อย่างไววานี่ ใบขับขี่แบบชั่วคราว อีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาสิบ่ให้ 5 ปีเนาะ ได้แค่ 2 ปีตามอายุวีซ่าเนาะพี่น้อง แต่ท่านใดได้ 5 ปีก็คอมเมนต์มาบอกเลยเด้อพี่น้อง อันนี้ได้แค่ 2 ปีเนาะ เขาสิให้ประมาณนี้ ถามพนักงานเขาเจ้าแล้ว โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องพ่อบ้านเด้อพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดชมคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี สวัสดี บ๊ายบาย